จะบอกว่าพระเอกของเรานิสัยไม่ดีทำตัวไม่น่ารักมันก็ไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับเพราะว่าถ้านางเอกของเราไม่เปิดทางให้พระเอกของเราก็คงทำอะไรไม่ได้นะครับ SPRO 888S มั่นคงปลอดภัยตรงไปตรงมาฝากถอนไม่ลีลาแถมมีกิจกรรมดีๆประจำสัปดาห์ด้วยนะครับถ้าหากใครสนใจร่วมสนุกก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ SPRO 888S มีแอดอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นหัวหน้าเนี่ยกำลังนั่งบ่นให้ลูกน้องอยู่นะครับเพราะว่าทางลูกน้องเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจเรื่องงานนะครับมีหนำซ้ำยังเป็นคนขี้เถียงอีกทางด้านหัวหน้าก็เลยปวดหัวนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไล่มันออกไม่ได้นะครับเพราะว่าทั้งสองคนรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กพอตกมาตอนเย็นนะครับทางด้านหัวหน้าซึ่งก็เป็นสามีนางเอกของเรานั่นเองนะครับก็ได้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็ได้มานั่งกินข้าวกับนางเอกของเรานะครับแต่ว่าระหว่างนั้นมันเองก็ได้บ่นเรื่องลูกน้องให้นางเอกของเราฟังซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับเธอเองก็ได้ให้แค่กำลังใจนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยรีบกินข้าวแล้วก็นอนหลับฝันดีนะครับถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับทางด้านสามีนางเอกของเราก็เตรียมตัวจะไปประชุมนะครับแต่ระหว่างนั้นนะครับทางด้านลูกน้องเนี่ยก็นั่งกินไอศครีมนะครับแล้วก็ออกลูกซุ่มซ่ามนะครับทำไอศครีมเลอะเสื้อผ้าทางด้านสามีนางเอกของเราก็โมโหเลยนะครับก็เลยได้บอกไปว่าการประชุมครั้งนี้มันสำคัญมากเลยนะทำไมนายไม่ระวังตัวเลยทางด้านทุนลูกน้องก็ได้บอกไปนะครับว่าเดี๋ยวผมเช็ดออกมันก็แห้งแล้วครับแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะยังไงมันก็มีคราบประชุมครั้งนี้มันเป็นประชุมสำคัญถ้าเกิดลูกค้าเห็นสภาพนายแบบนี้เขาจะยอมตกลงเซ็นสัญญาไหมเดี๋ยวฉันจะพาไปเปลี่ยนชุดที่บ้านของฉันเพราะว่าบ้านของฉันมันใกล้ที่ประชุมจากนั้นทั้งสองคนก็เลยรีบขับรถกลับบ้านนะครับแล้วสักพักหนึ่งทั้งสองคนก็ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับทางด้านคุณสามีก็ได้บอกให้นางเอกของเราหาชุดมาให้ลูกน้องเปลี่ยนนะครับแล้วตัวมันเองจะรีบไปเตรียมเอกสารที่บริษัทเพราะว่ามันใกล้จะถึงเวลาประชุมแล้วทางด้านนางเอกของเราก็เลยรีบพาลูกน้องเข้ามาในบ้านนะครับเธอเองก็เลยไปหาชุดมาให้แต่ด้วยนิสัยพระเอกของเรานะครับมันเป็นคนที่จะไม่ค่อยจะเรียบร้อยและไม่ค่อยจะใส่ใจคนอื่นอย่างที่สามีนางเอกของเราบ่นให้ในทุกวันนั่นแหละพอนางเอกของเราเอาชุดมาให้ก็ได้จ้าเอ๋นั่นเลยครับพระเอกของเรามันแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับนางเอกของเราก็ได้แอบบ่นให้นิดนึงนะครับแต่ว่ามันเองก็ไม่ได้สนใจก็ได้บอกนางเอกของเราไปว่ารีบออกมาเถอะครับผมจะได้รีบออกไปจากนั้นนางเอกของเราก็เลยยื่นให้นะครับแต่ว่าจังหวะที่ยื่นให้เนี่ยพระเอกของเราก็ได้ถามด้วยนะครับว่าชอบเหรอทำไมจ้องนานจังนางเอกของเราก็ออกลูกเขินนะครับเธอเองก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องส่วนพระเอกของเราก็เลยรีบแต่งตัวแล้วก็ตะโกนบอกนางเอกของเรานะครับผมขอตัวก่อนนะครับจากนั้นมันก็เลยรีบเดินออกจากบ้านส่วนนางเอกของเราก็มายืนนึกภาพเมื่อตะกี้ที่เธอเห็นนะครับเราก็ได้รู้สึกแปลกๆนะแหละครับนางเอกของเรานึกถึงพระเอกเมื่อตะกี้นั่นแหละแล้วเธอเองก็อยากจะหาปูหาปลาด้วยนะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าระหว่างที่นางเอกของเราหาปูหาปลาอยู่นะครับจู่ๆพระเอกของเราก็เปิดประตูจ้าเอ๋นางเอกของเราก็ตกใจเลยนะครับก็เลยได้ถามว่าคุณกลับมาทำไมพระเอกก็เลยได้บอกนะครับว่าผมต่างหากต้องถามว่าคุณทำอะไรอยู่คุณคิดถึงผมอยู่ใช่ไหมจากนั้นมันเองก็เลยเดินตรงเข้ามาเปิดอันติใส่นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครั บหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทางด้านพระเอกของเราก็ได้ทิ้งนามบัตรให้นางเอกของเราด้วยแล้วก็ได้บอกนะครับว่าถ้าคุณคิดถึงคุณโทรมาได้ตลอดเวลาเลยนะจากนั้นมันเองก็เลยขอตัวออกไปทำงานนะครับถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับทางด้านนางเอกกับคุณสามีก็นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันแต่ว่าสักพักหนึ่งโทรศัพท์คุณสามีก็ดังขึ้นนะครับนั่นเลยครับคุณสามีมีประชุมเช้านะครับก็เลยได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าผมขอโทษด้วยนะที่อยู่กินข้าวด้วยไม่ได้เพราะว่าผมมีงานเช้าอีกแล้วนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะเราสองคนก็มีเวลากินข้าวกันบ่อยออกพอได้ยินแบบนั้นคุณสามีก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงนะครับจากนั้นก็เลยได้ขอตัวไปทำงานนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นคุณสามีนางเอกของเราประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะไปหาลูกค้านะครับก็เลยได้ปรึกษากับคุณลูกน้องนั่นแหละแล้วสักพักหนึ่งก็มีไลน์เด้งเข้ามานะครับนั่นเลยครับเป็นนางเอกของเราบอกให้พระเอกของเราไปหานั่นเองทางด้านพระเอกของเรามันก็เลยคิดแผนนะครับก็เลยได้บอกกับคุณสามีนางเอกว่ามันเองปวดท้องหนักมากเลยขอไปหาหมอได้ไหมพอคุณสามีเห็นแบบนั้นก็เลยปฏิเสธไม่ได้นะครับก็เลยยอมให้มันลางานแล้วให้ไปหาหมอมันเองก็เลยได้รีบขอบคุณแล้วก็รีบวิ่งลงไปนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็ได้มาถึงบ้านนางเอกของเราเรียบร้อยนะครับมันเองก็เลยได้ถามนางเอกว่าคุณคิดถึงผมหรือครับนางเอกของเราก็ปฏิเสธนะครับว่าฉันไม่ได้คิดถึงคุณหรอกค่ะแล้วคุณให้ผมเข้ามาหาทำไมหรอครับนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับเปิดอันติใส่นั่นนะครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตัดมาทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นนะครับสามีนางเอกของเราก็ได้กลับมาถึงบ้านนางเอกของเราก็เลยเตรียมกับข้าวให้นะครับแล้วก็ได้บอกกับคุณสามีว่ารีบไปอาบน้ำแล้วก็มากินข้าวได้แล้วนะคะทางด้านคุณสามีก็เลยรีบไปอาบน้ำนะครับแต่ว่าระหว่างที่อาบน้ำอยู่คุณสามีก็ได้เห็นนะครับว่านางเอกของเรามีชุดสีแปลกๆซึ่งมันเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็เลยได้แอบสงสัยอยู่นิดนึงพอตกมาตอนดึกนะครับทางด้านคุณสามีก็รู้สึกสงสัยในตัวนางเอกแล้วก็ลูกน้องนะครับเพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์นะครับที่มันเชื่อมโยงกันมันเองก็เลยได้คิดแผนไว้นะครับว่าพรุ่งนี้มันจะบอกนางเอกของเราว่ามันจะไปต่างจังหวัดเช้าวันต่อมานะครับทางด้านนางเอกกับคุณสามีก็นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับทางด้านคุณสามีก็เลยได้บอกกับนางเอกว่าเย็นนี้ผมน่าจะไม่ได้กลับนะครับพอดีผมจะมีออกไปต่างจังหวัดน่าจะกลับมาอีกทีเย็นพรุ่งนี้เลยนางเอกของเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ได้อวยพรไปตามปกติว่าขอให้เดินทางปลอดภัยนะจากนั้นทางด้านคุณสามีก็เลยเดินออกจากบ้านนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ออกไปทำงานนั่นเลยครับทางด้านคุณสามีแอบเข้าทางหน้าต่างแล้วก็มาอยู่ในตู้เสื้อผ้านะครับส่วนทางด้านนางเอกของเราก็ทำงานบ้านทั้งวันนะครับจนตัดมาทีหนึ่งเป็นตอนเย็นเลยทางด้านคุณสามีก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมานะครับว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้งเพราะตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วเราน่าจะคิดไปเองจริงๆแล้วก็กล่าวว่าจะออกจากห้องนี้นะครับแต่ว่ากำลังจะเปิดประตูนั่นเลยครับได้ยินเสียงนางเอกของเราเรียกพระเอกของเราเข้ามาแล้วก็ได้บอกด้วยนะครับว่าวันนี้เขาไม่อยู่นะแล้วก็ได้เปิดอันติใส่พระเอกนั่นนะครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังกินเวลาอยู่นะครับทางด้านคุณสามีนางเอกของเราเนี่ยก็รู้สึกสับสนไปหมดเลยนะครับใจหนึ่งก็อยากจะออกไปแต่ว่าอีกใจหนึ่งมันเองก็กลัวจะเสียนางเอกของเราไปนะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ SPRO 888S มั่นคงปลอดภัยตรงไปตรงมาฝากถอนไม่ลีลาแถมมีกิจกรรมดีๆประจำสัปดาห์ด้วยนะครับถ้าหากใครสนใจร่วมสนุกก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ SPRO 888S มีแอดอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ